กระแสนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับทำธุรกิจอะไรจะประสบความสำเร็จเนี่ยถ้าสร้างกระแสหรือปลุกกระแสขึ้นมาได้เนี่ยนะฮะ มันจะทำให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จนะครับ อย่างกระแสลาบูบูเนี่ยฮะใครมาที่จีนนะครับ วันนี้เรามาที่ฉางชานะต้องมาที่ป๊อปหมาดนะครับ มาที่ป๊อปหมาดเนี่ยฮะ มาดูลาบูบูกัน แต่ว่าคนจีนเขาก็ดูแล้วจะสนใจน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าคนไทยแล้วเนี่ยฮะ จะต้องมาดูลาบูบูกันนะฮะ แล้วก็อยู่กันที่ร้านป๊อปหมาดนะฮะ โอ้ฮะตุ๊กตาเยอะเลยนะฮะ แล้วก็
วันน้องวันไปไหนละ
ของมันจะไม่มีด้วยมีไหมลาบูบู
ไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้ของหมดนะคะ ตอนนี้เราเหลือได้แค่นี้เลย Crybaby ก็น่ารักนะ ตัวนี้น่ารักน่ารักนะคะ
ของหมดฮะ
ใช่ รุ่นนี้เหรอคะ
อันนี้เขาโชว์เฉยๆ
เราก็โชว์เฉยของหมดค่ะ ไม่มี
ของโชว์เฉยๆนะครับฮะ
โชว์
นี่อยู่ที่ ร้านป๊อปหมาดนะครับอ๋อฮะ ส่วนใหญ่ในร้านนี่คนไทยเท่านั้นเลยครับฮะ คนไทยนี่ตอนนี้กระแส เด็กๆยังร้องได้เลยลาบูลาบูลาบูบู ฮะ
นี่น่ารักอ่ะ
ดูตัวไหนกันบ้างฮะตอนนี้ฮะ ครับ กระแสคนจีนก็จะน้อยฮะแต่ว่าคนไทยนี่โอ้โหฮะ เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีด้วยฮะลาบูบูขาดตลาดนะ เพราะว่า แม่ค้าจาก ประเทศไทยเรา จองทางออนไลน์กันหมดเลยครับ ก็อยู่กันที่เมือง ฉางซานะครับ ถนนคนเดินเนี่ย คนเยอะฮะมีห้างต่างๆเยอะเลย ร้านป๊อปมาร์ทนี่เนืองแน่นไปด้วย ทัวร์ไทย นี่ฮะ หน้าร้านนี่พูดภาษาไทยกันได้หมดครับ ทั้งทริปหมอเสงทั้งทริปอื่นนะฮะ หมดครับลาบูบูไม่มีของ